สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับจะพาทุกท่านนั้นมาชมนะครับบอนสีที่ ค่อนข้างที่จะป้ายสวยนะครับผมวันนี้ มาคุยกันถึงเรื่องนะครับชายชลก่อนนะครับอันดับแรกๆนะครับอันนี้ ผมมีไม้ตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับอันนี้จะเป็นบอนสีชายชลนะครับ ทุกท่านนั้นอาจจะมีทั่วไปนะครับผมตอนนี้นะครับหลายๆท่านนั้น อาจจะ มีครบกันหมดแล้วนะครับผมหรือว่าบางท่านถ้ายังไม่มีก็ สามารถที่จะหาซื้อแบบงบประหยัดนะครับหรือว่างบถูกๆได้แล้วนะครับผมทุกท่าน วันนี้นะครับผมมาถ่ายทำกลางคืนนะครับเพื่อให้ตอบกับแสงไฟนะครับเพื่อให้ภาพออกมาสวยนะครับผมเนาะลองเบิ่งนะครับ มาไลฟ์ มาถ่าย คลิปนะครับตอนกลางคืนลองดูนะครับเนื่องจากผมทำการไลฟ์สดนะครับผมเนาะ สีเพิ่นแจ่มนะครับผมเนาะ ก็เลย เอามา ถ่ายช่วงกลางคืนลองเบิ่งนะครับผมเนาะ นี่ต้นนี้นะครับเพิ่นมี ลูกค้าท่านหนึ่งนะครับที่ทำการรับไปเรียบร้อยนะครับผมทำการไลฟ์สดนะครับปรากฏว่านะครับผมเนาะ ต้นนี้นะครับมีความสวยสะดุดตาก็เลยอยากมา คุยกันถึงเรื่องนะครับการป้ายของเขานะครับผม ที่ผมสังเกตเห็นนะครับชายชลนะครับผมเนาะ ส่วนมากถ้าเพิ่นเขียวเยอะนะครับถ้าเขียวเยอะนั่นก็จะ เป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะโตเร็วนะครับแต่ว่าต้นนี้นะครับ ออกไปทางโทนแดงเยอะนะครับผมทุกท่านฉะนั้น ฟอร์มที่ใกล้เคียงกันนี้นะครับเพิ่นโตไปมากกว่านี้แล้วนะครับผมเนาะแต่ว่าเนื่องจาก ต้นก่อนหน้านี้ก็ทำการปิดการขายไปแล้วบ่ได้มาเปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับผมเนาะ เหลือแต่ต้นนี้ซึ่งเป็นฟอร์มเล็กกว่านะครับแต่ว่ามีการที่ แดงจัดจ้านนะครับผมทุกท่านก็เลยอยากนำมาฝากให้ทุกท่านนั้นได้ชมกันเนื่องจาก พรุ่งนี้นะครับก็จะจัดส่งให้ลูกค้าไปนะครับผมเนาะคนที่ เพิ่นเอฟไปนะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับผมที่ช่วยอุดหนุนนะครับ นี่ ต้นนี้นะครับจะเห็นว่าเพิ่นมีความแดงแบบจัดจ้านนะครับผมทุกท่าน แล้วก็จะมีแดงที่สดๆนะครับซึ่ง บางกระถางบางต้นนะครับผมเนาะ นี่ครับ เบื้องลักษณะของใบเพิ่นนะครับผมเนาะเห็นไหมครับอันนี้ก็แดงดีคือกันแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขียวเพิ่นเยอะนะครับผมทุกท่าน บางทีก็เกือบหลุดนะครับผมต้นอย่างนี้นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับผมเนาะ ลูกค้าเพิ่นจะเลือกนะครับผมทุกท่านต้นอย่างนี้ก็ ราคาจะบ่ค่อย ได้ปานใดนะครับผมเนาะราคาจะบ่ได้เร้าใจคือแต่ก่อนแล้วนะครับ ฉะนั้นนะครับถ้าผู้ใดมีงบประมาณหรือไม่ทุนนะครับผมเนาะ ก็จะได้ไม้ที่สวยๆไปเลยนะครับผมทุกท่าน อันนี้ก็เลย เก็บภาพที่ประทับใจหรือว่าความสวยนั้นมาฝากกันนะครับผมเนาะ บอนสีชายชลนั้นครับผมเนาะมีหลากหลาย นะครับ ที่ผมจะเอามาแปะให้ดูนะครับก่อนหน้านี้นะครับที่ผมทำการขายไปนะครับมีหลาย ขนาดหลายไซส์นะครับผมทุกท่าน นี่ครับก็จะเห็นว่าแต่ละต้นแต่ละกระถางนั้นจะมีความสวยงามมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นแตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับถ้าอยากเลี้ยงให้ฟอร์มโตจริงๆนะครับก็จะเลือกเอาไม้ที่เป็นโทนเขียวๆเยอะๆนะครับผมเนาะไม้แดงๆอย่างนี้นะครับจะเหมาะสำหรับเป็นไม้พลังบวกนะครับผมคนที่ ชอบไม้ โทนแดงๆอย่างนี้นะครับ ก็จะให้พลังที่ มีความอบอุ่นนะครับผมเนาะมี พลังกระตุ้นนะครับให้ มีชีวิตชีวานะครับผมเนาะเป็นโทนของสี อันนี้เป็นเสน่ห์ของบอนสีที่น่าอนุรักษ์น่าสนใจนะครับ ยังได้รับความนิยมเสมอนะครับสำหรับใครที่มีชายชลสวยๆนะครับผมก็ยัง เป็นอย่างที่น่าอนุรักษ์น่าหวงแหนน่าปลูกน่าสะสมนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ บอนสวยๆมาฝากกันเดี๋ยวผมจะแยกคลิปออกไปนะครับผมเนาะ นะครับค่อยๆว่ากันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ